Sometimes feel lonely, night, night, night. Sometimes feel lonely, night.
แต่เราจะมาพิสูจน์กันว่ามันจะ drop ระหว่างวันหรือเปล่า ซื้อครบ หนึ่งพัน บาทได้แถมโฟมล้างหน้าฟรีนะคะ
จะบอกว่าใครชอบกินตำปลาร้ากุ้งสดนะคะ ที่นี่คือสุดยอดมาก
I need your love. I need your blessing.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาวยอทบทุกๆคนนะคะ Fernny's diaryy ค่ะ วันนี้เราจะมา unbox cushion ตัวใหม่ของ The Face Shop กันนะคะ ที่เพิ่ง launch ไม่นานมานี้เลย
Wake up, yeah. Make up, maybe I need you now. I've been good lately, blowing up.
โดยดึงญาญ่าเป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งบอกเลยว่าได้ผลสำหรับคนเป็นทาสการตลาดอย่างเรานะคะ เดี๋ยวเรามา unbox ไปพร้อมกันเลยดีกว่า พอดีว่าวันนี้เรามีภารกิจต้องออกไปข้างนอก เลยคิดว่ามาทำคลิปแกะกล่อง พร้อมลองของไปด้วยกันเลยดีกว่านะคะ นี่เฟิร์นซื้อที่ช็อป Central World นะคะ จะบอกว่าที่ Central World อ่ะ ของแถมเยอะมาก เขาให้ของแถมมาเยอะมาก นี่กล่อง ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะถ่าย insert ให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เฟิร์นใช้สี สีอะไรวะ เอ่อ สองสามนะคะ Natural Beige จริงๆอ่ะ ทางแบรนด์เขามีสามเฉดสีนะคะ มีแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเช็คก่อน จำไม่ได้ มีเฉดสี แป๊บนึงนะ อ่ะ นี่ทางแบรนด์มีสามเฉดสีนะคะ มี สองหนึ่ง Light Beige สองสาม Natural Beige แล้วก็ สองห้า เป็น Sand Beige นะคะ ทุกคนสามารถไปลองเฉดสีที่เคาน์เตอร์ก่อนได้นะคะ ส่วนเนี่ย Natural Beige เป็นสีที่พอดีกับสีสีผิวเฟิร์นเลยนะคะ คือไม่อยากได้แบบขาวมากอะไรอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปด้วยกันเลย ด้วยกันเลยนะคะ ลิ้นพันเชย ชื่อชื่อลายมันนะคะ ก็คือเยวาดัมควานแซงโก บี บี Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ก็คือ พี เอ สามบวก ในกล่องเราจะได้อะไรบ้าง เราจะได้นี่ เราจะได้ refill refill เราจะได้ refill หนึ่งชิ้น แล้วก็พับ แล้วก็อุ้ยนี่แกะกล่องพร้อมทุกคนเลยนะคะเนี่ย ยังไม่ได้แกะเลย อุ้ยดูดิ packaging คือมีความแพ้ packaging มาก นี่ซื้อเพราะ packaging เลยนะ คือเป็นทาสการตลาดไง ดูดิ มีความแบบฮังซังกุงอ่ะ เป็นซังกุงสูงสุด เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ จะมีฟอยล์นะคะ มีฟอยล์ปิดตัว cushion อยู่ ส่วนตัว cushion อ่ะ เราแกะเลยดีกว่า นี่ค่ะ cushion จะเป็นอย่างนี้นะ เออ มีความหรูหรามากอะ มาเรามาลองใช้กันเลยดีกว่าเนาะ วันนี้เราจะออกไปกินส้มตำร้านโปรดนะคะ ที่ปฏิพัฒน์ เอ่อ ปฏิพัฒน์ยี่สิบมั้ง ชื่อร้านเผ็ดเผ็ดคาเฟ่ เป็นร้านที่เพื่อนเฟิร์นอะเคยพาไปกินครั้งหนึ่ง ตอนที่มีเพื่อนคนหนึ่งกลับมาจากญี่ปุ่น แล้วก็ไปฉลองกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นน่ะก็เลยติดใจมาตลอดเลย คือมันอร่อยมากทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชิมกันนะ อ่ะ เรามาลองกันเลยดีกว่า ข้างในมันจะมีกระจกอันใหญ่ให้นะ แต่นิดเดียว อืม ทางแบรนด์อ่ะ เขาเคลมมาไว้ว่าตัวเนี้ยเป็นทั้งเมคอัพแล้วก็เป็นทั้งตัวบำรุงเลยนะคะ อันเนี้ยเป็นสีสองสองสามนะ Natural Beige เดี๋ยวจะทาครึ่งหนึ่งไว้ก่อนนะส่วนผสมหลักของเขาก็มีอยู่สามอย่างนะคะ ก็มีไข่มุก เห็ดหลินจือ แล้วก็โสมป่านะคะทุกคน แต่ละอย่างก็คือเด็ดๆทั้งนั้นเลยเนาะ อ่ะ เขาบอกว่าจะช่วยเรื่องริ้วรอยด้วยนะ ปกปิดริ้วรอย ปกปิดรอยดำ รอยแดงอะไรอย่างนี้ ซึ่งส่วนตัวเราอ่ะเป็นคนที่มีรอยดำจากสิวอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยจะมาลองดูว่ามันจะตรงตามที่เขาเคลมเอาไว้หรือเปล่าอ่ะ นี่ครึ่งหน้านะคะ ฝั่งนี้ เป็นไงบ้าง สังเกตว่าตรงนี้จะมีรอยแดงอยู่นะคะ ก็จะเป็นรอยแดง ส่วนเนี้ยคือทาไปแล้ว ก็จะช่วยปกปิดในระดับหนึ่งนะคะ คือมันไม่ได้ full coverage เหมือนใช้รองพื้นนะ เวลาใช้คุชชั่นอะไม่คุมมันนะคะ ตัวแบรนด์ เอ้ย ตัว ตัวคุชชั่นอะมันไม่คุมมันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะมาลองว่ามันจะ drop ระหว่างวันหรือเปล่า เพราะเราถาม บี เอ ไว้ บี เอ บอกว่าไม่ drop ระหว่างวันไม่หมองนะคะ เราก็จะมาลองกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทาให้ครบทั้งสองข้างก่อนนะคะ กลับมาแล้วนะคะ อันนี้คือ finish look นะคะ แอบไปเขียนคิ้วมาด้วย เพราะว่าเขียนคิ้วในกล้องไม่ได้ เป็นคนที่เขียนคิ้วไม่เก่ง แล้วก็เป็นคนที่กันคิ้วไม่เป็นด้วยนะคะ อ่ะ อันนี้คือ finish look นะคะทุกคน ยังเห็นว่ามันจะมีความฉ่ำวาวอยู่ตรงนี้นะคะ จริงๆอ่ะเราอ่ะเป็นคนผิวมัน เหมือนบางทีก็มันบางทีก็แห้งน่าจะเป็นผิวขาดน้ำนะคะ ผิวมันแบบแต่ขาดน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเออมันจะ drop ระหว่างวันหรือเปล่า เดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะ กลับมาแล้วนะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วอ่ะให้ดู finish look นะคะ เราแนะนำว่าถ้าใครหน้ามันมากๆ หรือคือหน้าเมือกมากๆเนี่ย ให้ใช้แป้งฝุ่นปัดปัดปัดเอาด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเดี๋ยวมันจะมันระหว่างวันเกินไปนะคะ เพราะว่า cushion ตัวนี้มันไม่คุมมันนะคะ แต่เราจะมาพิสูจน์กันว่ามันจะ drop ระหว่างวันหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราจะโชว์ของแถมที่พี่ บี เอ ให้มานะคะ ว่าเราได้อะไรมาบ้าง จริงๆได้หลายอย่างมากเลยนะ นี่ก็คือของแถมนะ ซื้อครบ หนึ่งพัน บาทได้แถมโฟมล้างหน้าฟรีนะคะ โฟมล้างหน้าเป็นสูตร Rice Water Bright นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ได้เยอะมากดูดิ นี่คือสาขา Central World นะคะ พี่ บี เอ ใจดีมากแล้วก็ของแถมเยอะมาก ไปตำกันได้นะ ใครเป็นสมาชิกนะคะ มันจะลดกี่เปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจน่าจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเต็มลดเหลือ เก้าร้อยสี่สิบ บาทนะคะ คุ้ม แล้วดูของแถมดิ อันนี้เราซื้อมานะคะ เพื่อที่จะให้มันครบ หนึ่งพัน บาท แล้วก็จะได้ของแถมเป็นโฟมล้างหน้านะคะ อันนี้ยังไม่ได้ลองใช้ เดี๋ยวลองใช้แล้วจะมาบอกว่าเป็นยังไงนะคะ มันเป็นแบบ Lift Up Facial Mask นะคะ เอ่อ Single Use Face Mask Formulated with Peptide and Collagen นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดู เดี๋ยวเราลองแล้วเราเราเราจะบอกนะคะว่าเป็นยังไง ว่ามันเห็นผลหรือเปล่า อ่ะ อันนี้เป็นของแถมที่พี่ บี เอ สาขา Central World นะคะ แถมให้ มี มีรองพื้นนะคะ เบอร์ สองศูนย์หนึ่ง แต่พี่เขาบอกว่าอีกเบอร์หนึ่งมันไม่มี อันนี้มันน่าจะเป็นแบบเบอร์ขาวมั้ง แต่เรายังไม่ได้ลองนะ เดี๋ยวลองแล้วจะมาบอกว่ามันจะเทาหรือเปล่า เบอร์ สองศูนย์หนึ่ง รองพื้น sample รองพื้นนะคะ Ink Lasting Foundation เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวก Glow นะคะ อันนี้ ส่วนอันนี้จะเป็น เป็นเอาเอาไม่ใช่ เป็น Emulsion นะคะ เยวาดัม Pure Brightening Emulsion นี่ รู้สึกว่าจะมีโทนเนอร์ด้วยนะ อันนี้เป็นโลชั่น อ่ะ อันนี้เป็นโทนเนอร์นะคะ อันนี้เป็น emulsion emulsion เออ emulsion นี่ emulsion นะคะ มันเป็น sample อันเล็กนะ อันนี้เป็นโทนเนอร์นะคะ อันนี้มันน่าจะเป็นเซตอะส่วนอันนี้ เออ อันนี้ก็เป็นโทนเนอร์ ได้โทนเนอร์มาสองหลอด โทนเนอร์สอง emulsion สองนะคะ อันนี้ก็เป็น emulsion ก็อันนี้เป็นเยวาดัม ควานแซงโก emulsion นะคะ rejuvenating นะคะ น่าลองอยู่นะ ส่วนอันนี้โฟมล้างหน้าซื้อครบ หนึ่งพัน บาทได้แถมโฟมล้างหน้านะคะ เลิศมาก เคยใช้มาแล้วรอบนึงโดยตอนที่เราซื้อ เอ่อ น้ำตบของเขานะคะ อันเนี้ยใช้ก็โอเคนะ มันไม่ได้แห้งตึงหลังล้างหน้า เออ ของแถมหมดแค่นี้นะคะ เรามารอดูนะคะว่าระหว่างวันตัวคุชชั่นมันจะ drop ลงหรือเปล่านะคะ ไป เดี๋ยวเราไปกินส้มตำกันจ้า
Sometimes feel lonely, night, night, night. Sometimes feel lonely, night. Sometimes feel lonely, night, night, night. Sometimes feel lonely, night. I need your blessing. I need your love. I need your blessing. I need
อยู่ที่ร้านแล้วนะคะ ปกติคนเยอะมาก วันนี้มาคนก็พอประมาณนะคะ อ่ะ นี่คือสภาพหน้า อ่ะ ขอตัวไปสั่งอาหารก่อนนะคะ
Sometimes feel lonely, night. Sometimes feel lonely, night, night, night. Sometimes feel lonely, night. I need your blessing. I need your love. I need your blessing. I need your love.
จะบอกว่าใครชอบกินตำปลาร้ากุ้งสดนะคะ ที่นี่คือสุดยอดมาก เกาเหลาปลาร้า ไม่ไม่เกาเหลากุ้งสดปลาร้าคืออร่อยมาก แล้วกุ้งตัวใหญ่มาก ได้กุ้งเยอะมาก แน่นๆ จุกๆไปเลย จริงๆ มาลองได้นะคะ ปฏิพัฒน์ยี่สิบ ร้านคาเฟ่ เอ้ย ร้านเผ็ดเผ็ดคาเฟ่
Sometimes feel lonely, night, night, night. Sometimes feel lonely, night.
Sometimes feel lonely, night, night, night. Sometimes feel lonely, night. I need your blessing. I need your love. I need your blessing. I need your love.
ทุกคนตอนนี้เรามานั่งรอแฟนอยู่นะคะ รอกลับบ้านพร้อมเขา ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะประมาณหกโมงครึ่งแล้วนะคะ อ่ะ ให้ดูหน้า นี่คือซับมันไปรอบเดียวนะคะ ไม่ได้เติมแป้งแล้วก็ไม่ได้เติม cushion เลย รอดนะ ถือว่า ถือว่ารอดสำหรับเรา ซับมันแค่รอบเดียวนะคะ สำหรับคนหน้ามันอย่างเราอ่ะ ก็สรุปว่า cushion The Face Shop นะคะ ไม่ drop ระหว่างวัน ทำได้ตามคำเคลมนะคะ สำหรับเราเราเราชอบนะ เออ เราก็ซับมันเอาเนาะระหว่างวันอะ ให้ดูชัดๆนะคะ อันนี้เป็นกล้องสดไม่ได้มีฟิลเตอร์เลยนะ อืม อาจจะมีรอยสีอยู่บ้าง เพราะว่าเราไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์นะคะ ทาแต่ cushion เดี่ยวๆเลย เป็นไง อ่ะ ไปตำกันได้นะคะที่ The Face Shop ทุกสาขาราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทจ้า หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฟิร์นทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ บาย
Sometimes feel lonely, night, night, night. Sometimes feel lonely, night.